สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรสามารถจะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเอง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักของคนทั้งสามสถานะค่ะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด จะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เดี๋ยวอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้นะคะ <coughs> เราเริ่มกันที่พลังงานของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ เรื่องราวความรู้สึกของคุณ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร สิงหาคมนี้ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ดูภาพจากหน้าไพ่แล้วก็ยังมีความรู้สึกกุ้มอกกุ้มใจ หรือมีความคิดอะไรบางอย่างที่มันวนเวียนอยู่กับตัวคุณนะคะ คิดถึงในเรื่องของการเงิน คิดถึงในเรื่องของช่องทางทำมาหากินต่างๆนานา ดูเหมือนว่าการเงินคุณอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คุณต้องการหารายได้พิเศษ หรือหาสิ่งอะไรที่มันเข้ามาประคับประคองสภาวะของครอบครัวนะคะ บางทีคุณก็รู้สึกขัดแย้งหรือรู้สึกต่อต้านกับความรู้สึกของตัวเองไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ อีกใจหนึ่งก็มีความกลัวนะคะ กลัวว่า กลัวว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณหาอะไรทำอย่างอื่นเพิ่มเติมมากขึ้นจะไม่มีเวลาให้กับคนในครอบครัวนะคะ มันก็เลยทำให้คุณสองจิตสองใจขัดแย้งใจหนึ่งก็อยากมีรายได้เพิ่มนึงเพิ่มเติม แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าจะไม่มีเวลาให้กับคนในครอบครัว แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำให้คนรักคู่ครองมีปัญหากับตัวคุณได้ง่าย นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณโชว์มาในลักษณะแบบนี้ มันอาจจะมีในเรื่องราวให้คุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเข้ามานะคะ ซึ่งปัญหาเรื่องเงินนะตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะ มันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องโฟกัส คุณก็เลยยังไม่ได้โฟกัสเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ แต่โฟกัสไปที่เรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ความมั่นคงในระยะยาว แล้วมาดูซิว่าคนรักของชาวราศีมังกรเป็นเช่นไร Temperance ค่ะ สิบดาบ The Fool สิบไม้เท้า โอ้ และ Page of Swords นะ มันเป็นพลังงานที่ เอ่อ เจอหน้ากันก็มีแต่เรื่องราวหนักอกหนักใจเข้ามาคุยกันนะคะ ตัวเขาเองอ่ะเดินทางบ่อย บางทีอาจจะไม่ค่อยได้อยู่เพื่อที่จะ รับฟังปัญหาของคุณ เพราะว่าปัญหาของตัวเขาเองอ่ะ ของคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรก็มากมายอยู่แล้วนะคะ ทั้งๆที่เขาก็อาจจะไม่มีเวลาในการที่จะมาช่วยสะสาง หรือแก้ไขปัญหาของครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าด้วยภาระงานและความแบกรับเอาปัญหาต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีปัญหากับเรื่องของบริวารนะคะ อาจจะเป็นบริวารในที่ทำงานหรือบริวารที่อยู่ใกล้ชิดเขา หรือจะเป็นลูกๆหลานๆก็ได้ที่มันจะเป็นตัวสร้างปัญหาให้เขาเครียดหรือให้เขากังวลใจอยู่ตลอดเวลานะคะ พลังงานของเขาโชว์มาในเชิงลักษณะแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปแบ่งเบาความรู้สึกที่ดีให้กับคุณได้หรือ ฮีลลิ่ง เยียวยาใจคุณได้ เหมือนต่างคนก็ต่าง มีจุดโฟกัสคนละจุดกันอะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นเช่นไร เหมือนต่างฝ่ายต่างก็ช่วยกันมองหามองหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความ ไม่ค่อยมีความหวานชื่น ไม่ค่อยมีความใกล้ชิดอะ บางทีแล้วแบบเหมือนกับสภาวะความตึงเครียดในด้านของการเงิน มันส่งผลทำให้ครอบครัวไม่ค่อยมีความสุข นะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่คุณก็มีความห่างเหินเหมือนต่างคนต่างอยู่ในโลกส่วนตัวของของใครของมันอะไรประมาณนี้ แล้วคิดหาหนทางคิดหาช่องทางนะคะ ถ้าคุณใช้เงินกันคนละกระเป๋าก็คือต่างฝ่ายต่างคิดหาเงิน หารายได้เพิ่มเติม แต่ถ้าคุณใช้กระเป๋าเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างที่จะแบบว่า หาหนทาง ซึ่งบางครั้งเนี่ยไม่ได้ปรึกษาหารือกันนะคะ หาหนทางเพื่อที่จะเพิ่มอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วเวลาเจอหน้ากันก็บางทีพูดคำหนึ่งก็ กระแทกความรู้สึกซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีความสุขนักในเรื่องราวของความรักในพีเรียดนี้นะคะ ดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ว่าคุณจะหาทางออกของ ปัญหาณขณะนี้ไปได้หรือไม่นะคะ พื้นที่ส่วนตัวเห็นไหมเหมือนต่างคนต่างอยากได้พื้นที่ส่วนตัว แต่จะไม่มีพื้นที่ส่วนรวมในการปรึกษาหารือนะคะ ศรัทธาอืม โอกาสใหม่ๆ บัลลังก์ ขันติ ไพ่ Oracle บอกว่าทุกอย่างต้องใช้ความอดทนนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็หาหนทางในการที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จของใครของมันก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่บ่งชี้ว่าคุณอยากได้โอกาสอะไรใหม่ๆ และก็อยากมีความรู้สึกแห่งความเป็นผู้นำหรือความรู้สึกที่เรียกได้ว่ามีคนมีคนนับหน้าถือตาหรือมีคนเชื่อมั่นเชื่อถือคุณนะคะ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้ความอดทนและใช้ศรัทธาค่อนข้างเยอะ ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ ศรัทธาในความรู้สึกว่าเออทุกอย่าง คุณหวังแล้วมันจะต้องเป็นไปได้ดังหวัง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง ไพ่บอกมาว่าโอกาสใหม่ๆจะมีเข้ามาและคุณมีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แต่กว่าจะถึงตรงจุดนั้นมันจะต้องผ่านความอดทนอย่างมากเลยทีเดียว อดทนในการแก้ไขปัญหาไปทีละเปราะ เพราะฉะนั้นไพ่มันบ่งชี้ว่าถ้าคุณต่างคนต่างแก้ไขปัญหาไม่รวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันในการที่จะแก้ให้ผ่านพ้น แต่ถ้าคุณสองคนจับมือกันรวมพลังกันนะคะ ฝ่าฟันปัญหาและช่วยกันแก้ ดีกว่าต่างคนต่างแก้เนี่ย มันก็จะสามารถไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จได้นะคะ อย่างเขาเรียกได้ว่ามีความมีความเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นไพ่มันบ่งชี้ว่าถ้าคิดอะไรแล้วปรึกษาหารือกัน อย่าต่างคนต่างคิด อย่าต่างคนต่างรู้สึก แล้วก็ต่างคนต่างทำ เพราะว่ามันจะขาดไปเรื่องของความหวานชื่นในเรื่องของความรัก ถ้าคุณผ่านพ้นปัญหานี้มาได้ด้วยกัน แล้วหันกลับไปมองอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรักกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นคู่ คู่คนที่มีคู่หรือคู่แต่งงานต่างๆนะคะ เมื่อเจอปัญหาขอให้จับหันหน้ามาจับมือกันแล้วช่วยกันฝ่าฟันแก้ไขปัญหาตรงนี้ไป แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นราบรื่นและคุณก็จะกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมังกรกันแล้ว มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไร Hanged Man ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยเนาะ ชาวราศีมังกรในสถานะของคนคบคนคุยอยู่ในสภาวะแห่งความอึดอัด อืมนะคะไม่ค่อยพออกพอใจกับสิ่งที่คุณเจอหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบว่า อืม สร้างกำแพงไว้เป็นเกราะป้องกันความรู้สึกของตัวเองนะคะ อืม ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็อยากที่จะพูดคุยกัน อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนว่าพลังงานมัน ชี้มาว่า มันมีความรู้สึกที่มันไม่ค่อยพึงพอใจจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะตัดปัญหาหรืออยากจะตัด ตัดใจจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็หันไปหากลุ่มเพื่อนฝูงเพื่อช่วยกัน healing เยียวยาใจคุณอะไรประมาณนี้ความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับไม่พึงพอใจกับสภาวะที่เป็นอยู่ อาจจะด้วยพฤติการของคนที่คุณรักคนที่คุณคุยก็ได้นะคะ ที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วอยากจะตัดอะไรอย่างเงี้ย หรือความไม่สม่ำเสมอนะคะ นึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะไปก็ไป ไม่ได้เห็นความสำคัญของคุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมฉันจะต้องมาทนอยู่กับ ความรู้สึกแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันก็มีแนวโน้มสูงที่คุณอยากจะ ตัดปัญหาหรือตัดจบกับ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเช่นนี้นะคะมาดูซิว่าตัวเขาเป็นเช่นไร Queen of Wands ค่ะ Nine of Wands Ten of Swords Seven of Wands ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมนุษย์บ้างานอืมนะคะ เขาจะเป็นมนุษย์บ้างาน แล้วก็จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องงานเป็นหลักๆเลย ตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าณตอนนี้มันเจอกับปัญหา มีเรื่องความวุ่นวายใจนะคะ มีการแก้ไขต่อสู้ปัญหานี้เพียงลำพังนะคะ ทั้งๆที่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ เขาก็รู้อยู่แหละว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ ใจเขาก็อยากจะมีเวลาให้กับคุณนะ แต่ดูเหมือนว่าปัญหาของเขานะตอนนี้มันเป็นปัญหาอันหนักหน่วงที่เขาจะต้องแก้ไขก่อน มันเป็น first priority ที่เขาจะต้องให้ความสำคัญกับมัน เหมือนเขากำลังพยายามเผชิญหน้ากับปัญหาที่เขาแบกรับเนี้ยเพียงลำพัง เขาเลยเก็บเรื่องของความรักเนี่ยเอาไว้ท้ายสุด ยังไม่ได้ใช่เรื่องที่เขาจะคิดถึงในตอนนี้อย่างมาก มันก็เลยไม่แปลกที่บางครั้งเขาจะมามาไปไปแล้วหายเงียบไปจากคุณเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นความรักที่คุณมองว่ามันไม่ค่อยชัดเจน พอมันไม่ชัดเจนมากๆเข้าปุ๊บเนี่ย คนที่ตกอยู่ในสภาวะที่มันจะต้องตั้งคำถามให้กับ ความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะรู้สึกอึดอัด และจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะทนละนะคะ ซึ่งจากพลังงานหน้าไพ่แล้วเนี่ยเขาเป็นมนุษย์บ้างานคนหนึ่งนะคะ เป็นมนุษย์บ้างานคนหนึ่งที่บางทีก็นึกไม่ถึงว่าเออจะมีใครบางคนที่จะรอข้อความ message หรือมีใครบางคนที่จะรอคำปลอบโยนหรือการใกล้ชิดกันอะไรประมาณนี้นะคะ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องงานเป็นหลักและการแก้ไขปัญหานะคะ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ในพีเรียดนี้เป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นนะคะ ทั้งคุณทั้งคู่ อ่ะ มาดูซิ Three of Wands ค่ะ Three of Pentacles แล้วก็ Princess of Pentacles Ten of Chalices และ Knight of Wands จนบางครั้งนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในสถานะนี้อาจจะคิดว่าเขาหรือเขามีใครอยู่นะคะ หรือเขาแอบซุกซ่อนใครไว้หรือเปล่า มีเรื่องราวของมือที่สามเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยมันทำให้คุณคิดนะคะ แต่โดยสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วเปล่าเลย เขากำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในขณะนี้นะคะ ใจเขารู้สึกรู้สึกลึกๆว่ายังอยากที่จะมีความอบอุ่นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเมื่อตัวเขาไม่ว่างพอที่จะ ให้ความอบอุ่นคุณได้นะคะ คุณก็สามารถที่จะให้ความอบอุ่นเขากลับมาก็ได้ ทั้งๆที่บางทีการกระทำของเขามันอาจจะดูฝืนความรู้สึกคุณไปนิดนึงนะคะ มันก็อย่างน้อยมันก็จะทำให้ความรักไปต่อได้ อย่าเพิ่งรีบตัด อย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะ ตัดรอนคนที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางที เมื่อไหร่ที่เขาเลิกยุ่งกับงาน แล้วพอเวลาเขาวกกลับมาหาคุณแล้วเนี่ย คุณจะเสียดาย อ่ะ มาดูซิ ตะเกียงวิเศษ ไพ่ ไพ่ Oracle นะคะ จะบอกอะไรต่อคนเบื้องหลัง อืม และโอ้โห ทศกัณฐ์ยุ่งเหลือเกิน งานยุ่ง เจ็บซ้ำๆนะคะ และสุดท้ายรักใสๆค่ะนะไพ่ Oracle ก็ยังบอกแหละว่าถ้ามันมีปาฏิหาริย์ได้นะคะ หรือมันมีสิ่งที่ทำให้แบบว่าปัญหาต่างๆที่เขาเจออยู่เผชิญอยู่มันอันตรธานหายไปได้เนี่ย มันก็คงจะดี เขาก็คงจะได้ไม่เป็นคนที่เจ็บปวดแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรประมาณเนี้ย ณ ตอนนี้ไพ่บ่งชี้ว่าเขายุ่งเสียเหลือเกิน ถ้าเกิดคุณอดทนและรอได้ อาจจะตั้งทำตัวเป็นคนเบื้องหลังคอย support เยียวยาใจเขา คอยดูแลความรู้สึกเขานะคะไม่ให้เขาเจ็บซ้ำๆ แต่ปล่อยให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาโฟกัสให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วความรักใสๆ ความรู้สึกสดชื่น โรแมนติกมันจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณอดทนและรอคอย อาความช้าของมันได้ในการที่เขาจะแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนเดือนสิงหาคมนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนคบคนคุยนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบใจร้อนผลีผลามตัดความสัมพันธ์ เพราะว่าคนบ้างานคนนี้ยังอยากที่จะแก้ปัญหาเรื่องงานและยังอยากจะมีคุณอยู่ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอในการที่จะทำให้คุณรู้สึกดีได้เท่านั้นเองนั้นเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็ให้อภัยเขาไปบ้างค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดมาดูซิว่าพลังงานความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนสิงหาคม Six of Pentacles ค่ะ Three of Cups Hierophant ค่ะ Hangman และ Knight of Wands ค่ะ พลังงานของคุณมันมีความสุขอยู่นะมันไม่ใช่เป็นพลังงานที่แย่สักเท่าไหร่ เป็นพลังงานแห่งการที่เขาเรียกว่ามีความสุขที่อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย มีความนิ่งนะคะ คุณมักจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ของคนใกล้ชิดนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ย คุณก็อาจจะใช้เวลากับพวกเขามากจนเกินไปจนทำให้ เวลาที่จะไปหา คนรู้ใจหรือเวลาที่จะไปหาคนที่แบบว่ามาเป็นความรักใหม่ๆของคุณเนี่ยไม่ค่อยมี เพราะว่าคุณเอาความรู้สึกของคุณและเอาใจของคุณไปโฟกัสกับเรื่องราวของเพื่อนฝูงสังคมและผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จนทำให้ลืม คิดถึงความต้องการที่แท้จริงของตัวเราเองว่าเออคุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งนะที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับความรู้สึกของคุณ แต่คุณก็อยากได้คนที่เหมือนกับ เป็นได้ทั้งเพื่อนและก็เป็นได้ทั้งที่ปรึกษาที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มันเป็นพลังงานที่คุณรอคอยเป็นพลังงานแบบนี้นะคะอ่ะมาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้ สิงหาคมจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ Two of Swords ค่ะ Strength The Emperor ค่ะ Seven of Swords และ สุดท้าย Queen of Pentacles ค่ะ พลังงานยังไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักเลยค่ะนะคะ ดูจากตรงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะโฟกัสกับผู้หลักผู้ใหญ่มากจนเกินไป และผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการป้อนงาน หรือว่าหากิจกรรมให้คุณทำซะเยอะแยะมากมายนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องแบกรับอยู่เยอะๆแยะเลย แล้วคนรอบข้างที่เข้ามาโฟกัสกับคุณนะขณะนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวพันกับคนที่ทำงานด้วยหาเงินด้วยอะไรประมาณนี้ ยังไม่ได้มีความรัก ที่โผล่เข้ามานะคะ หรือเรื่องราวแห่งความรู้สึกที่ทำให้คุณวาบหวามหรือไหวหวั่นนะคะ มาดูซิ เป็นเช่นไร Two of Chalices นะ คุณมีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับทุกๆคนเลยที่เข้ามา ใกล้ชิดคุณณ เดือนนี้นะคะ อืม นะคะ ไพ่ เจ็ดถ้วยค่ะ Hangman แล้วก็ Three of Chalices แล้วก็ไพ่ The Magician นะ ดูจากสถานการณ์ของหน้าไพ่แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าเวลาที่คุณเข้าไปอยู่ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณมักจะเป็นที่ ที่น่าจับตามองของทุกคนนะคะ แต่เรื่องราวนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องราวของความรัก แต่มันเป็นเรื่องราวที่ว่าคุณกลับไปช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับทุกคน ทุกคนมันผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ มีแค่ตัวคุณเท่านั้นแหละที่แบบพอแก้ปัญหาให้คนอื่นได้แล้ว แต่แก้ปัญหาให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ รอคอยความรักความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งยังมาไม่ถึง ในพีเรียดนี้ก็ยังมีความสุขอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับสังคม อยู่กับการงานของคุณนะคะยังได้ยังไม่มีในเรื่องราวของความรักที่จะทำให้คุณไหวหวั่นเข้ามา ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ยังเขาเรียกว่าโสดก็ยังต้องร้องเพลงรอต่อไปเห็นไหมรักในสิ่งที่ทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรใส่ความรักมันให้เต็มที่แม้ว่าคุณจะยังไม่มีคนรักไม่มีคนให้คุณรักนะคะ ผู้ใหญ่จะเมตตานะคะ ฝึกฝนฝึกฝนพัฒนาทักษะของตัวคุณเองไปเรื่อยๆนะคะ ลงสนาม และเผากิเลสในใจเห็นไหมคะว่าไพ่มันก็บ่งชี้ถึงในเรื่องของอ่า ความก้าวหน้าการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงมันยังไม่มีเรื่องของความรักเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในสถานะคนโสดในเดือนนี้ก็คงจะต้องโสดต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ายังไม่มีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตยังอยู่กับเรื่องของการงานยังอยู่กับเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ไพ่มันบ่งชี้ว่า เมื่อคุณรักที่จะทำอะไรใส่ความรักอันนั้นให้เต็มที่นะคะฝึกฝนพัฒนาและก็กล้าที่จะลงสนามเพื่อที่จะแข่งขันกับผู้อื่นนะคะนำสิ่งที่คุณรักลงแข่งนะคะ แล้วทุกอย่างจะได้รับชัยชนะ ผู้ใหญ่จะเล็งเห็นความก้าวหน้าและความสามารถของคุณมันเป็น อ่ามันเป็นผลดีกับตัวคุณเองนะคะชาวราศีมังกรในฐานะคนโสดก็ยังคงต้องโสดต่อไปแต่ การบริหารสังคมรอบตัวคุณเป็นไปได้อย่างดีในช่วงนี้นะคะเมื่อไหร่ถ้าความรักมาอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี้ยังเป็นเดือนที่ไฟแห่งความตั้งใจในการทำงานคุณยังลุกโชติช่วงอยู่ทำมันให้เต็มที่แล้วสิ่งดีจะเข้ามาหาคุณในที่สุดนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวเรา อ่า <coughs> เดี๋ยวเราไป พักกันก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ